อ่า วันนี้มาดูเรื่อง ฟีโน่หัวฉีดนะครับฟีโน่ร้อยสิบห้า ไอหัวฉีด ในส่วนของคันนี้มาก็คือเรื่องระบบไฟ ระบบไฟระบบปั๊มติ๊กระบบ ที่ไม่ทำงานนะครับก็คือพวกหัวฉีดทั้งหลาย รถ รถสตาร์ทติดขี่ขี่มาได้นะครับแต่ก็คือบิดไม่ได้บิดไม่ไป บิดแล้ววูบ รถบิดวูบบิดระดับนะครับ เบื้องต้นที่ผม มีการถอด อันนี้คือแจ้งลงเพื่อให้ ลง YouTube นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าโอเคแบบเตือนความจำตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับรู้ด้วยนะครับ ในส่วนของคันนี้ระบบไฟ ระบบไฟก็ แบตเตอรี่ก็คือมาถึงก็ผมก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันก็มีปัญหา พวกยามาฮ่าถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีก็รถก็ไม่สามารถที่จะขี่ได้ smooth ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเรามีการตรวจสอบเช็ค เพราะว่ารถ วูบก็คือขี่แล้วสะดุด ในส่วนของการเช็คตรวจสอบแล้วมันมีปัญหาภายในระหว่างที่มีการซ่อมนะครับ ก็อาการเอฟเฟกต์เกิดขึ้นก็ ทุกคนก็จะเจอปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะครับ เบื้องต้นก็คือผมก็ถอดล้างในส่วนของลิ้นเร่ง ลิ้นเร่งนะครับ พอถอดล้างลิ้นเร่งเสร็จแล้วก็ ปัญหาก็ยังไม่ ไม่ไม่มีการ ตอบสนองก็คือปกติ คำว่าปกติหมายถึงว่า ยังเสียปกติอยู่นะครับ อพอเสร็จสักพักเวลาเราขี่สตาร์ทหรือเราสตาร์ทเนี่ยกลายเป็น ได้มีแต่เสียงไดสตาร์ทนะครับเรื่องการ จุดระเบิดไม่มี อพอเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จแล้วก็ปัญหาเกิดก็คือปั๊มติ๊กไม่ทำงาน พอปั๊มติ๊กไม่ทำงานหัวฉีดไม่ทำงานแล้วก็ พวกเซ็นเซอร์ อากาศไม่ทำงานนะครับก็คือดับไปเลย ตอนนี้ก็คือตรวจสอบแล้วก็ เจอปัญหาในส่วนของกล่อง ก็คือกล่องไม่ไม่สั่งการไม่สั่งงานนะครับพอกล่องไม่สั่งงานก็คือเราก็มีการ สั่งซื้อกล่อง กล่องแท้กล่องเทียมแลกกับกล่องเทียมมาใส่ก่อน ความร้อนเกิดในส่วนของกล่อง พอในส่วนของกล่องนี่คือความร้อนในใน ในตัวกล่องนะมันมีปัญหานะครับ ในส่วนอื่นเราก็เช็ค ในส่วนของสวิตช์กุญแจเป็นไงบ้างเราก็เช็คดูนะครับ ในส่วนข้อต่อทั้งหลายนะครับก็คือจุดต่อจุดพ่วงทั้งหลายก็คือเราตรวจสอบ ก็คือระบบไฟอะไรทุกอย่างมา แล้วก็ในส่วนของ อ่าแผ่นชาร์จโอเคเสียไหมก็ดูแล้วก็คือมันไม่เสียแต่เราก็ต้องอ่าลองทดสอบเอาตัวอื่นมาใช้ดู ก็คือผมก็สั่งซื้อของแท้มาใส่ ก็เจ็ดร้อยกว่าบาท อันนั้นเดี๋ยวต้องถอดคืน อ่าในส่วนตัวอื่นก็คือเราเอากล่องมาใส่แล้วนะครับ พอกล่องใส่เสร็จแล้วคือทุกอย่างมาทำงาน เราสตาร์ทสตาร์ทติดทุกอย่างติดปกติเลย คือเวลาเราสตาร์ทก็คือเหมือนรถปกติแหละครับ ก็คือสตาร์ทตึงติด แต่เราไม่สามารถที่จะเบิ้ลได้ เบิ้ลวอด เบิ้ลวอดนะครับ ทีนี้ก็ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็ตัวเซ็นเซอร์เรือนเรือนลิ้นเร่งนะครับ มีปัญหา อ่าตัวนี้ที่ที่ถอดออกมานี่คือ อ่ามันจะมีรูปเครื่องไฟโชว์ขึ้นนะครับ รูปเครื่องไฟโชว์ขึ้น แล้วก็อ่าเวลาเราอ่าบิด เวลาสตาร์ทติดบิดก็คือมันจะวอดดับเร่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จุดจุดหลักๆในในส่วนของ อ่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลายๆรุ่นอ่าเบิ้ลวอดและแต่อ่าบางอาการ Honda ก็จะเป็นอาการอีกแบบหนึ่งก็คือบางทีก็สะดุด บางทีสะดุดแล้วเราขี่ก็คือผ่านพอบิดสุดไปอีกทีนึงเราก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ยก็คือสามารถขี่ไปได้ แต่ของคันนี้ ก็คือบิดดับเลยครับ บิดระดับบิดระดับ ไอตัวเซนเซอร์ผมก็มองว่าน่าจะพวกเรื่องอสายไฟหรือสายวงจรข้างในมันเสียนะครับ อาการมันเลยเกิดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกติ อ่าบิดสตาร์ทปกติหมดทุกอย่างนะครับ ก็นี่ก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะฮะเรื่อง อ่าระบบไฟของ Yamaha อ่า ฟีโน่ หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะครับ ก็ที่ผมเจอก็จะมีเรื่องกล่องไม่สั่งงานไม่ เปิดซื้อกุญแจก็คือปั๊มติ๊กไม่ทำงาน อ่าแล้วก็ในส่วนของหัวฉีดไม่ทำงานเซ็นเซอร์อ่าอากาศไม่ทำงานนะครับ อ่า แล้วก็พอเรามาใส่ กล่องใหม่โอเคก็คือทำงานหมดทุกอย่างก็คือสตาร์ทติดปกติแต่เร่งไม่ได้ พอเร่งไม่ได้เสร็จก็ก็หาสาเหตุต่อก็คือมาเจอในส่วนของ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมีปัญหา ก็นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้า อันนี้ก็คือผมใช้มือสองลองทดสอบดูก่อนก็คือเจอปัญหาละนะครับ ปัญหาตัวนี้ก็คือไฟโชว์ บิดไม่ได้นะครับ บิดสะดุดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่า YouTube ของ อ่าช่างชัดนะครับ อ่า Facebook ก็จะเป็นอ่าชื่อ Kananek Khaopim นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ